สวัสดีครับ
อันนี้ก็จะเป็นของโปรด
เหรอ
ใช่
แต่ก็ได้กินอันนี้แหละมือวัดมือก้อน
ขนมเปี๊ยะลาวา
เสีย ลาวาไข่เค็ม
ไข่เค็ม
เลิศที่อย่างนี้ ของโปรดเลยเตี๋ยว
ชอบ ขอบคุณนะคะไม่รู้ว่าใครแต่แบบ น่ารักมาก
น้องอะไรดี
ดีใจที่ได้มาเจอซออ่านให้
ดีใจที่ได้มาเจอในวันนี้นะคะเหมือนได้ชาร์จแบตเลยติดตามผลงานคุณจะครบ1 ปีแล้วมีความสุขและใจฟูทุกครั้งที่ได้ฟังเสียงเพลงจากคุณดีใจที่ความพยายาม
โอ้ยภาษา กูเรียนตัวเจะฟ้าของแต่
และความสามารถของคุณในวันนี้ประสบความสำเร็จในอีกขั้นแล้วนะคะต่อไปจะรอติดตามเพลงใหม่ของคุณนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะในฐานะแฟนคลับก็จะทำหน้าที่แฟนคลับให้ดีที่สุดเช่นกัน
อ๋อ
นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณแบบ
เออแบบนี้
คือพลังงานดีๆกำลังใจดีๆ
เชื่อว่า อันชนะไปได้แล้วสิมันสิหาย
เธออ่านก่อนแมันบอ
เนียนเป็นบ่
ไม่อันนี้ก็เพิ่งเขาฝากกับพี่แจ็คกี้มา
มัน ถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะมีแบบ
กำลังใจ
เขาเรียกว่าอย่างว่ามัน สิต่ำหัวใจแล้วมันสิเป็นแบบ
มันเนียน
เยอะมากพี่แจ็คกี้อยู่ในโทรศัพท์เยอะมาก
อันนี้แล้วเราก็ดึงไปนู่น
จะเป็นแบบข้อความที่แบบว่า
นี่แต่
ไม่เคยติดตามเลยอะไรเงี้ยเนี่ยรักอรดีกอดกอดคือแบบ เราไม่ได้ตอบเขาอ่ะ
เออ
แต่เรารู้ว่าแบบเขาส่งข้อความมาส่งกำลังใจนะคะสู้ๆนะคะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อีอันมันสิเก็บเงินไว้ฉันบ่ได้มันจะลักเงินฉัน นี่นะคะวันนี้ที่หมอชิด
ขอบคุณนะคะ
ของปวดเลยเตะล่าว่าเนี่ย
ใช่ ขนมเปี๊ยะลาวาไข่เค็ม
เสื้อพี่ดีอันที่แรกกินที่แรกว่าหูจักว่ามันสิทะลักแหม
อร่อย แล้วต้องเป็นยี่ห้อนี้ด้วยนะ
ยำปุ๊บคุณว่าเฮียออกเลยใช่ โอ้ยเขาเลยจะมาเป็นพรีเซนเตอร์ดอก นะครับ
ถ้าเห็นบอลตะกี้ข่อยพกไปซุมือข่อยบ่ให้คนกิน
อันนี้บอก
ซุ่มนี่ว่าได้กินข่อยพกใส่กระเป๋าไปตลอดอีจวงว่าเอามาอีกแล้ว เอามาอีกแล้วข่อยพกไปตลอดเนี่ย
เออ เออ
แต่ว่าไม่กิน
อ่า
ที่แบบ
แนวมากกว่าติ
แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวแบ่งกันเพราะกินเยอะไม่ได้อ้วน
บอก ฉันก็พอแบ่งไผค่ะ
ขนมนี่กินได้หมดทุกอย่างแต่ว่ากินอย่างละชิ้น
ค่อยก็พอแบ่งผู้ใดคือกัน ค่อยก็กินผู้เดียวได้มือใดไปก็เราไม่ให้มืออยู่อัน บางประกงก็มีคนเอาเนี่ย
มีคนละชิ้นกับพี่บอย
แล้วเนาะ โอ้ยหากินบ่ได้เลยเด้อนี่
หากินยาก
ขนมพระบิดาจ้ะนี่
ไม่ละบาทเนาะ
ขนมพระบิดาจ้ะนี่
ไม่ละบาทเนาะตะกี้ ร้อยสองอันบาท
ขนมพระบิดา
โอ้ยอันตะกี้ไปโรงเรียนอ่ะได้เงินไป3 บาทท่านบอก3 บาท 5 บาทบอ 5 บาท ของอา3 บาท
ได้เงินไปโรงเรียน5 บาท
เออ
อีหลีม.1ข่อยยังได้20 บาทอยู่10ปอที่ปอ10 บาทท่านเนี่ย10 บาท
เออ
มานี่ฮอดผู้จัดการมาฮอดไอ ปีใดหัวตาสิมาได้ขยับ นอน
แสดงว่าท่านอัน
เราสิเสด็จเนี่ยเรานอน
แย่เท้าเขาลุกเลย
สวัสดีค่ะ ตื่นสั่น คนลิ้นพี่น้อง คนมีความสุขในการนอน อยู่บอดไป
ฝนหยุดแล้วใช่ไหม
มันลิ้นคือเขาลิ้นปล่อย
บางๆครับยืนได้ คนเยอะไหมครับพี่โต้งข้างหน้า
ๆหลายอยู่หลายอยู่ กำลังสิเต็มเดิน พร้อมแล้ววันนี้คืนนี้
อีหยังเฮ็ดหยังนี่
ไม่อย่างเจ้าอย่างนั้น
แดงมองอยู่
อันปาดเป็นเสือกบ่ ปาดเป็นเสือก
ตาเป็น
ตัดเป็นเสือกต่อกันจ้องไปพูด พร้อมแล้วนะคะ ฮะ
ตัวนี้ที่แค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยเห็นว่าอยากเห็นตัวจริง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
จะเห็นอ่ะเห็นไปได้ยูทูบ
แม่นบ่โอ้ย
เกิดมาแม่หนาวบ่เคยเบิ่งหมอลำ
บ่
นั่งเก็บแต่ค่าเช่าแท็กซี่
ตี้
เท่าแก่แท็กซี่ซอย 33 ก็เลยอยากมาเห็นน้องในยูทูบเบิ่งประจำ
โอ้ค่ะขอบคุณค่ะ ตี้
จนว่าแม่ได้ขึ้นดาวเด้
จบค่ะจบ
ขึ้นดาวติดตามอ่ะ
แม่นบ่แม่
คำเงานิยมสุขเห็นน้องเลยนี่
โอ้ขอบคุณค่ะแม่
คำเงานิยมสุข
ขอบคุณค่ะแม่
บ่แม่ยังดอกคือปีหน้านี่เขาจะเอาบุญไฟไง
จ้า
เพราะว่าแม่เคยเอาระเบียบวัฒนศิลป์ไปลงแล้ว
จ้า
ปีนี้ไม่ได้เก็บบัตรเก็บหยังดอก
จ้า
เพราะว่าแม่เป็นประธานใหญ่อยู่บุญแม่
ค่ะ
พุทธภา ปีหน้า
โอ้ ขอบคุณค่ะแม่
จังไดแม่สิติดต่อมาบ่เอาไผดอก
จ้า
แต่ ตอนนั้นกับระเบียบแม่เป็นคนจัดการ
อ๋อ
200,000มาได้200,000 200,000ได้ให้ระเบียบไปก่อน 200,000 กว่า
อ๋อ
แต่เลยมาเห็นหนองนี่นั่นน่ะก็เลยมาไปหาหนอง
ขอบคุณค่ะแม่
โอ้ย โอเค
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะคะ บ๊ายบาย